สวัสดีครับ มาถึง อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ที่ห้านะครับ มาเปิดเหรียญโล่หลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้า หลังหนุมานกับทองแดงรมดำหลังยันนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญอัลปาก้านะครับ ก็ของปีหกหกรุ่นศิษย์กตัญญูจะสวยนะครับ หน้าและหลัง นะครับ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้า เดี๋ยวมาดู ในส่วนของตัวเหรียญ นะวันนี้เป็นด้านหน้า ครับสวย ครับ นี่ด้านหลังนะครับเหรียญอัลปาก้าจะเป็น หลังหนุมานนะครับ ก็ต่อโค้ดด้วยนะครับ ปี หกหกนะครับ หลังสายฝนสวยงามนะครับ เหรียญต่อไปนะครับที่เอามาเปิดกันนะครับ ก็คือเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับ หลังยันยอดนิยมอยู่ในแต่ละปีนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดงรมดำ ด้วยนะครับ ด้านหลังกล่องนะครับอันนี้ด้านหน้าเดี๋ยวมาดูส่วนของตัวเหรียญ ทองแดงรมดำนะครับ สวยนะครับทองแดงรมดำ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันต่อโค้ดนะครับ สวยงามนะครับ หลังยัน ข้างบนจะเป็นศิษย์กตัญญูนะครับ สองห้าหกหก นะครับ ด้านหน้า สวยงามนะครับ ครับวันนี้ก็มาเปิด ให้แบ่งปันบูชากันนะครับสองเหรียญนะครับ อัลปาก้ากับ ทองแดงรมดำนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะทำ อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับ